ค่ะ สวัสดีค่ะ ดาวนะคะ จากสุดใจรถบรรทุกนะคะ สำหรับเพื่อนพี่ พี่ๆท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถบรรทุก หก ล้อมือสองขนาดกลางไว้ใช้งานสักคันนะคะ วันนี้ดาวมีมาแนะนำนะคะ จะเป็นในรุ่นนี้เลย ISUZU NMR หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ เอ็ม พี หนึ่ง NMR แปดสิบห้า เอช ซี ที นะคะ หรือ NMR หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ ตัวถังของรถคันนี้นะ จะเป็นกระบะบรรทุกมีข้างเสริมนะคะ ซึ่งจะมีความยาวอยู่ที่ สี่เมตรสามสิบ กว้าง หนึ่งเมตรเก้าสิบ แล้วก็แผงข้างคอกเสริมขึ้นมานะคะ จะสูงอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า เซนนะคะ กระบะเป็นกระบะเหล็กทั้งลูกนะคะ แผงข้างเหล็กแล้วก็พื้นเหล็กนะ สำหรับรถคันนี้นะคะ รถคันนี้จะจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หรือคศสองพันสิบสอง นะคะ ส่วนราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาท ราคานี้ถ้าเป็นเงินสดนะคะ ต่อรองได้นะ แต่ถ้าเกิดว่า จัดไฟแนนซ์นะคะ ทางร้านมีบริการไฟแนนซ์ไว้รองรับนะคะ ผ่อนได้ สี่ถึงห้า ปี สี่สิบแปด งวดถึง หกสิบ งวดนะคะ เงินดาวน์ไม่มากนะ ภายในของรถคันนี้นะคะ พวงมาลัยเป็น power นะคะ แอร์เย็นวิทยุพร้อมนะคะ เกียร์ หก เกียร์เดินหน้า หนึ่ง เกียร์ถอยหลังนะคะ สภาพพร้อมใช้งานเลยนะ สำหรับรถคันนี้นะคะ ถ้าท่านใดนะ มีความสะดวกหรือสนใจนะคะ จะมาดูได้ที่ร้านสุดใจรถบรรทุกนะคะ จะตั้งอยู่ริมถนนเพชรเกษมช่วงตำบลสระกระเทียม อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมนะ ส่วนเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะคะ จะเป็น สี่ เจ เจ หนึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้า เป็นคอมมอนเรลแล้วนะคะ รถคันนี้ชนิดเชื้อเพลิงจะเป็นน้ำมันดีเซลค่ะ ก็ท่านใดสนใจนะคะ ก็แวะเข้ามาชมกันได้ หรือว่าสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ